สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ภาพรวมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เข้าสู่โหมดเข้มข้นสุดขีด หลังฝ่ายไทยทุบโต๊ะชะลอการเจรจา และตัดแนวเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาที่แม่งยังไม่ทำตามเงื่อนไข เรื่องความปลอดภัยกับการถอนกำลัง ส่วนฝั่งเกาหลีใต้ก็ไม่รอชาติไหนแล้วครับคุณผู้ชม ยกระดับเตือนภัยเป็นโซนแดง สูงสุดในหลายพื้นที่ ทั้งสีหาวิว ปลอยกำปง บอกประชาชนตัวเองให้อพยพออกจากพื้นที่ให้ไว เหมือนตบหน้ากลางวงว่า ประเทศนี้แม่งอันตราย คุณผู้ชมครับ ข่าววันนี้มันคือชนักปักคอของจริง ไทยเดินเกมนิ่งแต่เฉียบ ตัดขาดทางต่อรองเขมรแบบไม่ต้องแหกปากให้เหนื่อย ส่วนเกาหลีใต้น่ะเหรอฟาดโซนแดงลงมาปึ๊กเดียวจุกทั้งประเทศ บอกชัดๆว่าไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยว นี่ถ้ายังคิดว่าเรื่องนี้มันขำๆ ไอ้ส้นตีน ตื่นครับ โลกทั้งโลกเขารู้แล้วว่า แผ่นดินไหนคือหลุมดำของอาชญากรรม พูดกันตรงๆ ถ้าอีกฝั่งยังมัวแต่พูดดีแต่แม่งไม่ทำก็ไม่มีสิทธิ์ได้ไปต่อ ไทยเลยกดปุ่มพักการเจรจาไว้ก่อน จะให้กลับมาเปิดโต๊ะใหม่ ต้องจัดระเบียบให้เรียบก่อนครับคุณผู้ชม ไม่งั้นก็พูดวนอยู่แค่นั้น ประเทศอื่นเขาก็เริ่มขยับพร้อมกันหมดแล้วนะ เพราะนี่มันไม่ใช่ละครหลังข่าว แต่มันคือ reality check ของโลกยุคนี้ พื้นที่เสี่ยงคือพื้นที่ที่แม่งไม่มีใครอยากเข้า สรุปแบบไม่ต้องอ้อมค้อม วันนี้ไทยถือเข็มทิศในมือ ชัดทุกทิศทุกทาง ความเด็ดขาดคืออาวุธ ส่วนเกาหลีใต้ก็ตีกรอบชัดให้ทั้งโลกเห็นว่า อะไรคือพื้นที่เน่า ใครอยากกลับมาคุยโต๊ะเดียวกันอีก ต้องเอาแผนที่ทำได้จริงมาวาง ไม่งั้นก็ไม่ต้องมาเดินเกมครับ เพราะทางตันมันก็ยังคงเป็นทางตันอยู่ดี
ส่วนทางด้านพื้นที่บ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว จอสักแก้ว อยู่ในสภาพปกติตามรายงานภาคสนาม ฝั่งกัมพูชายังเห็นชาวบ้านเดินไปมา ใช้ชีวิตนั้นตามปกติ ยังไม่พบการอพยพออกจากพื้นที่ ขณะที่กำลังทหารกัมพูชาประจำจุดประมาณ 10-20 นาย ยังคงตรึงกำลังนิ่ง ๆ ตามเดิมเหมือนเดิมทุกกระเบียดนิ้ว ส่วนฝั่งไทยนั้น กองกำลังบูรพารายงานการสกัดจับการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมาย รวม 15 ราย เป็นชาย 6 หญิง 9 จับได้คาหนังคาเขา ระหว่างใช้ช่องทางธรรมชาติลักลอบกลับเข้าประเทศ ตอนนี้หน่วยยังคงลาดตระเวน และเฝ้าตรวจเข้มต่อเนื่อง เพื่อกดหยุดทุกการเคลื่อนไหวที่ไม่ชอบมาพากลตามแนวชายแดนครับ มันคือเวทีเงียบที่ไฟยังไม่ดับ แต่ตัวละครแม่งยืนประจำตำแหน่งกันพร้อมหน้าแล้ว ฝั่งโน้นดูเหมือนจะใช้ชีวิตปกติ แต่เอาเข้าจริง ทหาร 10-20 นายที่ยืนคุมอยู่แต่ละจุด แม่งเหมือนตั้งกล้องรอซีนใหญ่ ส่วนฝั่งไทย นิ่งแต่โคตรเฉียบ บูรพาเล่นเกมแบบไม่มีเสียงแต่มีแรง สกัดลักลอบข้ามแดน 15 รายกลางป่า ตัดเส้นเลือดฝอยก่อนที่เส้นเลือดใหญ่แม่งจะไหลเข้ามาให้เละ พูดกันตรงๆ นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ชายแดนยังไม่เดือดถึงขั้นระเบิดภูเขาเผากระท่อม แต่ถ้าใครคิดว่า เออ มันคงซาแล้วมั้ง แม่งคิดผิด เพราะเกมนี้มันไม่ได้ชนะกันด้วยปืน แต่มันชนะกันด้วยสมองกับจังหวะ ไทยเล่นละเอียด ปิดรูรั่วทุกจุด ลาดตระเวนจนฝุ่นไม่ทันตก และบีบพื้นที่ให้ฝั่งตรงข้ามหายใจไม่ทั่วท้อง สาแก่ใจผมจริงๆ ครับ พื้นที่อาจจะสงบ แต่ใต้พรมคือเกมข่าวกรองที่แม่งดุยิ่งกว่ากระสุนจริง ไทยตอนนี้ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องโชว์ของเยอะ แต่เก็บแต้มทุกวันแบบเนียนๆ ใครประมาทก็เจอตัดแต้มจนหมดหน้าตักแน่
ในส่วนภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่บ้านหนองหญ้าแก้ว จ.สระแก้ว เสร็จสิ้น ครอบคลุม 100% พบและเก็บกู้ทุ่นระเบิด 9 ลูก คืนพื้นที่ปลอดภัยให้ชุมชนเรียบร้อยแล้ว แผนถัดไปขยายตรวจค้นไปยังบ้านหนองจาน เพื่อปิดความเสี่ยงเชิงยุทธการต่อเนื่องครับในผู้ชมครับ งานนี้ไม่ใช่แค่กวาดเศษแก้วออกจากถนน แต่มันคือการถอดสลักกับดักที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องกลั้นหายใจ 9 ลูกเก็บเรียบ พื้นที่คืนชาวบ้านเต็มร้อย ชัดเจนว่าความปลอดภัยกลับมาคือเงื่อนไขให้ทุกอย่างเดินต่อได้ เมื่อพื้นที่สะอาด ทัพไทยก็เดินเกมได้จริง ไม่ต้องคอยเหลียวหลังกลัวกับระเบิดใต้เท้า นี่คือความต่างระหว่างเอาตัวรอดกับการวางแผนรุกที่มีประสิทธิภาพครับคุณผู้ชมครับ พูดกันตรงๆ การเก็บกู้ไม่ได้เป็นโชว์ แต่เป็นการเปิดทางให้แผนยุทธศาสตร์เดินได้อย่างปลอดภัย ถ้าปิดรูเสี่ยงหมด ทุกแผนต่อไปจะทำงานได้ไม่สะดุด ไอ้ส้นตีนคนที่คิดจะเอาทุ่นเป็นเครื่องมือกดจังหวะ จะได้เห็นว่าเกมมันไม่ง่ายขนาดนั้น เป้าต่อไปคือหนองจาน ปิดความเสี่ยงให้เรียบก่อน แล้วค่อยเดินหน้าแบบไม่มีข้ออ้าง ถ้าอีกฝั่งยังคิดจะเล่นลูกเก่า ลูกเก่าแม่มึงเหรอ สรุปสั้นๆ หนองหญ้าแก้วปลอดทุ่นเท่ากับไทยได้แต้มยุทธวิธี คืนความปลอดภัยให้ชุมชน และก็เปิดทางให้ทุกแผนเดินต่อได้อย่างชัดเจนครับคุณผู้ชมครับ ทางกองทัพภาคที่ 1 เตรียมเสริมแนวป้องกันชั้นในตลอดแนวชายแดน จ.สระแก้ว โดยจะสร้างบังเกอร์และหลุมหลบภัยรวม 6 แห่ง ครอบคลุม 3 อำเภอชายแดน ได้แก่โคกสูง 2 แห่ง ตาพระยา 2 แห่ง และอรัญประเทศ 2 แห่ง รวมพื้นที่บ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้ว เพื่อยกระดับความปลอดภัยให้ทั้งกำลังพลและประชาชน รวมทั้งรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินตามมาตรฐานยุทธวิธีครับ ในผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่งานโชว์ ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปลงเพจ แต่นี่คือเอาเหล็กลงดิน เอาปูนลงมือของจริง บังเกอร์ทั้ง 6 จุดถูกวางไว้แบบฟันเฟืองแต่ละซี่ล็อกมุมยิงคล่อม ปิดช่องตาบอดทุกด้าน ถ้าเกมร้อนขึ้นเมื่อไหร่ ไม่ต้องถามหาหน้ากากออกซิเจน เพราะจุดหลบภัยมันอยู่ตรงนี้แล้ว พร้อมใช้ทันที พูดให้เข้าใจง่ายๆ ไทยไม่ได้เล่นเกมขู่ แต่คุมพื้นที่แบบเต็มระบบ เสา ปูน กระสอบทราย มันคือภาษาร่างกายของรัฐที่พูดแทนคำว่า อย่าข้ามเส้น ใครยังคิดว่าไทยนั่งเล่นรับเฉยๆ คุณคิดผิดครับ เพราะนี่คือการรับเป็นรูปขบวน รุกเป็นระบบ บีบนาฬิกาให้ฝ่ายตรงข้ามเดินพลาดเอง คุณผู้ชมครับ ต้องเข้าใจก่อนนะ ว่าการสร้างบังเกอร์แบบนี้ไม่ได้สร้างไว้ถ่ายรูปสวยๆ มันคือสัญญาณเตือนแบบชัดเจนว่า พร้อมยิงทันทีถ้ามึงขยับ ถ้าอีกฝั่งยังอยากลองของก็เชิญครับ เดี๋ยวได้รู้ว่ากำแพงปูน มันแข็งกว่าปากแน่นอนไอเห็บหมา บทสรุปสั้นๆเลยนะครับคุณผู้ชม ประชาชนมีที่ปลอดภัยกำลังพลมีฐานมั่น และแถบสระแก้วตอนนี้มีกระดูกสันหลังเพิ่มอีกชั้นเรียบร้อยแล้ว พร้อมทุกเวลาถ้าสถานการณ์ขยับ บังเกอร์เหล่านี้แหละ จะเป็นเสียงตอบกลับที่ดังพอจะสะเทือนทั้งแนวครับ และกองทัพภาคที่ 2 ประกาศเลื่อนประชุมกรอบความร่วมมือชายแดน หรือ RBC แบบไม่มีกำหนด หลังฝั่งกัมพูชาไม่ยอมส่งแผนปฏิบัติ ตามที่ตกลงกันว่าจะยื่นภายในวันที่ 15-17 ตุลาคม ทั้งในประเด็นการถอนกำลัง หรืออาวุธหนัก และแผนเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่เผชิญหน้า อย่างช่องอานม้า ช่องกลาง ช่องบก และช่องจอม ขณะเดียวกัน ฝ่ายไทยยังตรวจพบการปรับและเคลื่อนกำลังของกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง จึงสั่งชะลอการประชุมทันที เพื่อรอหลักฐานและแผนที่แม่งทำได้จริง ไม่ใช่แค่พูดสวยๆครับ คุณผู้ชมครับ โต๊ะเจรจาไม่ใช่เวทีเล่านิทาน ก่อนขึ้นเวทีต้องมีสคริปต์ต้องมีแผนซ้อม ไม่ใช่พูดลอยๆ เหมือนเด็กขี้โกหก รอบนี้กติกาชัดเจนมาก ต้องส่งแผนภายใน แต่พอถึงวันแผนแม่งหาย แต่ดันมีกำลังขยับเข้ามาแทน ไทยเห็นแบบนี้ก็ไม่ต้องรอให้ครบเวลา ดึงปลั๊กประชุมแม่งตรงนั้นเลย พูดกันตรงๆ ถ้าอีกฝั่งยังเล่นโหมดพูดจะถอน แต่ของจริงยังขยับ ก็อย่าหวังเปิดไมค์คุยได้ยาว ไทยตั้งเงื่อนไขชัดมาก ไม่ต้องอ้อมค้อม จะกลับมาคุยเมื่อไหร่ ง่ายๆ เอาแผนที่ทำได้จริง มาวางบนโต๊ะก่อน ไม่ใช่พูดพล่อยๆ ให้เสียเวลา กูไม่ได้มานั่งฟังนิทานก่อนนอนครับไอ้ควาย ตอนนี้โต๊ะเจรจายังอยู่ เก้าอี้ก็ยังวางอยู่เหมือนเดิม แต่ใครไม่มีการบ้านพร้อมส่ง ก็หมดสิทธิ์เข้าชั้นเรียน จะมานั่งพูดแต่ปากไม่ขยับมือ มันไม่ผ่านยุคนี้แล้วนะครับ ไอ้ส้นตีน ไทยไม่ได้ปิดโต๊ะ แค่ล็อกประตูไว้ก่อน รอคนที่มีของจริง ไม่ใช่ของปลอม ใครจะกลับมาคุยกัน ก็เตรียมเอกสารให้ครบ อย่ามามู้ลอยๆ เพราะครั้งนี้กองทัพภาค 2เขาไม่ได้เล่นครับคุณผู้ชม
รายงานภาคสนามระบุว่าฝั่งกัมพูชายังคงปรับกำลังและเสริมโครงสร้างป้องกันอย่างต่อเนื่อง บริเวณแนวตรงข้ามชายแดนไทย มีการก่อสร้างบังเกอร์เพิ่มขึ้น และตรวจพบรถบรรทุกหนักประมาณ 5-6 คันลำเลียงวัสดุก่อสร้าง ทั้งหินทรายและปูนเข้าพื้นที่ เพื่อเสริมความแข็งแรงของฐานที่มั่น สะท้อนชัดถึงการยกระดับความพร้อม แม้ขณะนี้กระบวนการหารือร่วม RBC จะถูกชะลอไว้ก่อนครับ คุณผู้ชมครับ รถบรรทุกพวกนั้นมันไม่ได้ขนคำสัญญา มันขนหินทรายปูนไปเทเป็นกำแพงของความจริง ฝั่งโน้นแม่งไม่ได้หยุด เขายังลงเสาเทฐานวางเหล็กเหมือนเตรียมถ่ายหนังสงครามภาคต่ออยู่เลย แปลเป็นไทยง่ายๆ เกมยังไม่ถอย แม้โต๊ะเจรจาจะเงียบ แต่มือในสนามแม่งยังทำงานเต็มสูบ ภาพมันฟ้องชัดเจนครับคุณผู้ชม ถ้าอยากลดแรงเสียดทาน คุณต้องลดคอนกรีตหน้าแนวไม่ใช่เพิ่ม แต่นี่ดันเพิ่มซะงั้น ตอนนี้สิ่งที่เห็นคือโหมดปักหลักเต็มรูปแบบ ฝั่งโน้นกดเกมกลับมาที่ภาคสนามรัวๆจนฝุ่นยังไม่ทันตก พูดกันตรงๆ บังเกอร์ที่ขึ้นทีละหลัง มันไม่ได้แปลว่าแค่สร้างไว้กันแดดกันฝน แต่มันคือสัญญาณว่าคนสร้างยังไม่เชื่อในคำพูด เพราะถ้าเชื่อจริง ปูนแม่งไม่ต้องเทใหม่ทุกวันหรอกไอ้ส้นตีน สรุปให้ชัดแบบไม่ต้องเปิดพจนานุกรม บังเกอร์ขึ้น คือวิสัยทัศน์สนามรบยังเดิน รถหนักวิ่งคือเสบียงโครงสร้างแน่นกว่าเดิม โต๊ะเจรจาจะกลับมาได้ก็ต่อเมื่อมีงานรื้องานถอนมาวางบนโต๊ะ ไม่งั้นภาพปูนยังสดมันดังยิ่งกว่าคำพูดครับคุณผู้ชมครับ แถมไอ้ฮุนเซนยังออกมาเคลื่อนไหวกลางดึก ผ่านโพสต์ส่วนตัว ปฏิเสธกระแสข่าวที่ว่ากัมพูชาร้องขอให้ไทยเปิดด่านภายในวันที่ 20 ตุลาคม พร้อมย้ำเสียงแข็งว่ากัมพูชาไม่ลดศักดิ์ศรีไปขอเปิดด่านหรอกนะ และถึงไทยจะปิดต่อไปอีก 100 ปี กัมพูชาก็ไม่ตาย ท่าทีนี้เกิดขึ้นในจังหวะที่เวทีหารือ RBC หยุดชะงัก หลังฝั่งกัมพูชายังไม่มีแผนปฏิบัติ เรื่องถอนกำลังเก็บกู้ทุ่นระเบิด ตามกรอบเวลาที่นัดหมายครับคุณผู้ชมครับ โพสต์กลางดึกนี้ ไม่ใช่แสงเหนือ แต่มันคือไฟส่องอีโก้เต็มๆทำว่าปิดอีก100 ปีก็ไม่ตาย ฟังดูเท่เหมือนจะชนะใจคน แต่ข้อเท็จจริงแม่งโคตรขัด เพราะเศรษฐกิจแรงงานเงินทุน มันต้องการอากาศหายใจที่ชื่อว่าพรมแดนทั้งนั้นแหละครับ ถ้าจะยืนยันไม่ขอเปิดด่านก็เอาเลยครับ แต่ช่วยตอบหน่อย โรงงานที่คนเขมรประท้วงอยู่ตอนนี้ พรุ่งนี้มันจะกินอะไร เงินที่เคยข้ามแดนทุกวัน มันหยุดแล้วใครเจ็บก่อน ฝั่งพวกมึงจะทนแรงกระแทกได้นานแค่ไหน พูดกันแบบตรงไปตรงมาคำพูดจะแข็งแค่ไหนก็ได้ แต่ตัวเลขมันแข็งกว่าครับคุณผู้ชม เพราะมันไม่โกหก โต๊ะคุยมันหยุดเพราะไร้แผน ไม่ใช่เพราะไทยงอแง ใครอยากกลับมาเปิดเกมใหม่ก็เชิญ แต่ต้องยกแผนถอนกำลัง แผนเก็บทุ่น แผนลดอาวุธมาวาง ไม่ใช่ยกคำคมมาอวด อย่าให้ต้องพูดซ้ำครับ ไทยไม่ได้ปิดด่านเพราะแค่โกรธงอนพวกมึงหรอกนะ แต่เพราะเราปิดเพื่อจัดระเบียบ ถ้าอีกฝั่งยังมัวแต่พูดเหมือนจะท้าชนแต่ไม่มีของจริง ก็อย่าหาว่าคนไทยใจร้อน เพราะรอบนี้เราไม่คุยกับคำพูดครับคุณผู้ชม เราคุยกับแผนที่ทำได้จริงเท่านั้น เข้าใจไหมไอ้ส้นตีน
กระแสแรงกดดันทางการเงินระหว่างประเทศ ที่พุ่งตรงเข้าใส่เครือข่ายที่โยงกับกัมพูชา ยกระดับแบบไม่เหลือช่องหายใจ มีรายงานอายัดทรัพย์และบัญชีในต่างประเทศของสถาบันการเงินบางแห่ง พร้อมการยึดคริปโตมูลค่าสูงจากบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับอำนาจทางการเมืองในกัมพูชา ส่งผลให้ประชาชนและนักลงทุนบางส่วนทำธุรกรรมไม่ได้ตามปกติ
ระบบการเงินภายในประเทศเริ่มสะดุด ความเชื่อมั่นสั่นสะเทือนลักครับ คุณผู้ชมครับ เงินมันไม่พูด แต่พอบัญชีโดนล็อกที เสียงมันดังยิ่งกว่าระเบิด เพราะทันทีที่ธนาคารสินทรัพย์โดนหนีบ ระบบที่เคยลื่นก็กลายเป็นเครื่องยนต์สะอึก คนฝากถอนเงินไม่ได้ นักลงทุนชะงัก ประเทศไอแห้งทั้งระบบ นี่คือผลจริง ไม่ใช่คำพูดสวยๆบนโพเดียม พูดง่ายๆ เมื่อเงินไม่ไหล เมืองก็ไม่ไปต่อ พอท่อนน้ำทางการเงินโดนตัด มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในระบบที่หยุด แต่มันคือลมหายใจของเศรษฐกิจที่ขาดในจังหวะเดียว คุณผู้ชมครับ ใครพูดว่าปิดต่อ100 ปีก็ไม่ตาย ก็ลองดูตอนเงินติดตู้ก่อนละกันว่าใครจะเป็นคนแรกที่หายใจไม่ทั่วท้อง เพราะเกมนี้ไม่ได้วัดกันที่คำพูด แต่วัดกันที่สภาพคล่องในบัญชีตั้งหากครับ ทางด้านรัฐบาลเกาหลีใต้ประกาศยกระดับเตือนภัยการเดินทางขึ้นสู่ระดับโซนแดงสูงสุดในหลายพื้นที่ของกัมพูชา ได้แก่ปอยเปต กัมปง ซีฮานูวิล พร้อมประกาศแนะนำให้ประชาชนของตน อพยพ หลีกเลี่ยงการเดินทางทันที โดยให้เหตุผลว่าความเสี่ยงจากการถูกกักขัง และหลอกลวงเข้าทำงานผิดกฎหมายในพื้นที่ดังกล่าว เพิ่มสูงต่อเนื่อง และเริ่มลุกลามเกินควบคุมครับ คุณผู้ชมครับ เกาหลีใต้ไม่ได้เล่นมุก ยกธงแดงปักกลางแผนที่ห้ามเข้าแบบไม่ต้องมีดนตรีประกอบด้วยซ้ำ นี่คือภาษาทางการทูตที่ดังที่สุดว่า ประเทศนี้ไม่ปลอดภัยพอสำหรับประชาชนของฉัน ภาพจำมันแรงกว่าคำแก้ตัว10หน้า และเจ็บกว่าการประณามในแถลงการณ์ไหนๆ พูดกันตรงๆ การที่ประเทศที่มีระบบเข้มงวดอย่างเกาหลีใต้ เลือกถอนคนมากกว่าเสี่ยงดวง นั่นแหละคือคำตัดสินจากโลกภายนอก ว่าพื้นที่นี้แม่งไม่มั่นคงพอจะไว้ใจได้แล้ว ไม่ต้องรอใครมาประกาศซ้ำ เมืองไหนที่ประชาชนชาติอื่นต้องหนีออก เมืองนั้นมันถูกตีตราเป็นโซนอันตรายโดยปริยายอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนกองทัพอากาศแจ้งลำดับเหตุ ฝั่งกัมพูชายิงจรวด BM21 ข้ามเส้นเข้ามาที่ฝั่งไทย เวลาประมาณ 9:30 น.จึงใช้ F-16 และอาวุธแม่นยำตอบโต้เวลา 10:38 น.ครับ ภาพมันชัดเจน เขายิงก่อน เราตอบกลับไม่ใช่โชว์ แต่เป็นการตัดเขี้ยวเล็บให้ความสามารถทางทหารของคู่ขัดแย้งลดลงแบบตรงเป้าครับ เป้าหมายที่ตอบโต้คือเป้าทางทหารเท่านั้น พยายามลดผลกระทบต่อพลเรือนให้มากที่สุดครับคุณผู้ชมครับ พูดตรงๆ ถ้าใครคิดจะยิงข้ามเส้นหวังก่อเรื่อง เขาต้องพร้อมรับคำตอบที่หนักแน่นและเฉียบขาด ไม่ใช่คำเตือนลอยๆ นี่ไม่ใช่การยั่วยุ แต่เป็นกฎของสนามจริง ขีปนาวุธข้ามเส้น สิ่งที่ข้ามกลับไปคือความเด็ดขาดมากกว่าเดิมครับคุณผู้ชมครับ สรุปสั้นๆ ยิงก่อน ถูกตอบก่อน แม่น เป๊ะ ตรงจุด เรียกได้ว่าเปิดก่อนได้ปูด และนี่คือข้อความที่ส่งกลับไปยังใครก็ได้ที่อยากลองของ
ภาพรวมหลังจากนี้ ไทยถือแต้มเชิงยุทธจากการเคลียร์ทุ่น เสริมบังเกอร์ และแรงกดดันนานาชาติที่ถาโถม ฝั่งกัมพูชายืนเรียงหน้าก้มรับ ส่วนเวทีเจรจา RBC จะกลับมาได้ก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายเอาแผนที่ทำได้จริง เรื่องถอนกำลัง เก็บทุ่น ลดความตึงเครียด วางบนโต๊ะเป็นรูปธรรมครับ นะคุณผู้ชมครับ เกมยังไม่จบ แต่เข็มทิศอยู่ในมือเรา สนามสะอาด เดินแผนได้ แนวรับหนา ลดความเสี่ยง นอกเวทีโลกเริ่มอ่านแผนที่เดียวกับไทย ใครอยากกลับมาเจรจา ยินดีต้อนรับ แต่เอาของจริงมา อย่ามายกคำคมกลางดึก ไอ้ส้นตีน แม่มึงเหรอจะมาทดสอบ เดี๋ยวเจอบทเรียนที่การกระทำมันดังกว่าเสียงทุกทีครับ คุณผู้ชมครับ สุดท้ายนะครับ ลุงม๊วฟลงคลิปทุกเช้า 6 โมงตรง อย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะครับ ฝากไปติดตามเพจ Facebook ลุงม๊วฟด้วยนะครับ เพื่อวันหนึ่งช่องโดนปิด จะได้ตามไปเจอกันที่นั่นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ คุณผู้ชม